ยินดีต้อนรับสู่ Unique Auto ช่องของคุณสำหรับการรีวิวยานยนต์และอากาศยานสุดพิเศษแบบเจาะลึก หากคุณหลงใหลในเทคโนโลยีล้ำสมัย เครื่องจักรที่ทรงพลังและการออกแบบแห่งอนาคตที่นี่คือที่ที่ใช่สำหรับคุณวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับสิ่งที่พิเศษอย่างแท้จริง นั่นคือเครื่องบินขับไล่ อาร์ ที เอ เอฟ ห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งไม่ใช่แค่เครื่องบินอีกลำหนึ่งที่เติมเต็มท้องฟ้า แต่มันคือตัวแทนของวิศวกรรมแห่งอนาคตและประสิทธิภาพที่แม่นยำซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงพัฒนาการด้านการป้องกันทางอากาศอย่างแท้จริง อาร์ ที เอ เอฟ ห้า ได้รับการพัฒนาด้วยการให้ความสำคัญอย่างสูงในด้านสมรรถนะ ความอเนกประสงค์และความพร้อมในการต่อสู้โดยมีการผสมผสานเทคโนโลยีการบินที่ล้ำหน้าที่สุดในปัจจุบันไว้ด้วยกัน เพียงแค่แรกเห็นก็ต้องสะดุดตากับรูปลักษณ์ที่ดุดันและโครงสร้างตามหลักอากาศพลศาสตร์ ตัวเครื่องถูกทาด้วยสีแดงสดที่โดดเด่น แตกต่างจากลายพรางทหารทั่วไปอย่างสิ้นเชิงการออกแบบที่กล้าหาญนี้ไม่ได้มีไว้แค่ความสวยงามเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงทิศทางใหม่ขององค์การออกแบบที่เน้นความน่าเกรงขามและความล้ำหน้าในเทคโนโลยีอีกด้วย เครื่องยนต์คู่สมรรถนะสูงเป็นขุมพลังของ อาร์ ที เอ เอฟ ห้า ซึ่งช่วยให้สามารถทำความเร็วและความคล่องตัวได้อย่างยอดเยี่ยม มันสามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้ Afterburner ซึ่งช่วยประหยัดเชื้อเพลิงและเพิ่มความล่องหน ความเร็วสูงสุดคาดว่าจะเกินแมคสองเครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบมาไม่เพียงแต่เพื่อความเร็วแต่เพื่อการควบคุมที่คล่องตัวและทนทานต่อสภาพการรบ ด้วยระบบควบคุมทิศทางแรงขับที่ช่วยให้สามารถเคลื่อนไหวซับซ้อนในอากาศได้อย่างง่ายดาย ภายในห้องนักบินของ อาร์ ที เอ เอฟ ห้า คือความมหัศจรรย์ของเทคโนโลยีนักบินจะได้สัมผัสกับสภาพแวดล้อมดิจิทัลเต็มรูปแบบ ประกอบด้วยหน้าจอสัมผัสระบบแสดงผลแบบโฮโลกราฟิกและระบบช่วยเหลือโดย เอ ไอ ที่สามารถวิเคราะห์ข้อมูลแบบเรียลไทม์เพื่อช่วยให้นักบินตัดสินใจได้เร็วและแม่นยำขึ้น การออกแบบภายในคำนึงถึงสรีรศาสตร์เพื่อลดความเหนื่อยล้าในการปฏิบัติภารกิจระยะยาว อีกทั้งยังมีระบบควบคุมด้วยเสียง และระบบเล็งเป้าผ่านหมวกนักบินซึ่งเพิ่มมิติใหม่ขององค์การควบคุมที่ล้ำสมัย ด้านอาวุธ อาร์ ที เอ เอฟ ห้า สามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ อากาศสู่พื้นระเบิดนำวิถีและปืนอัตโนมัติขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร ตัวเครื่องมีห้องเก็บอาวุธภายในเพื่อคงรูปลักษณ์ที่ล่องหนและลดการตรวจจับจากเรดาร์จุดแขวนอาวุธแบบโมดูลาร์ช่วยให้สามารถปรับแต่งภารกิจได้อย่างรวดเร็วและหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการสกัดกั้นความเร็วสูงหรือการโจมตีเป้าหมายอย่างแม่นยำ อาร์ ที เอ เอฟ ห้า พร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ ในด้านล่องหน อาร์ ที เอ เอฟ ห้า ใช้วัสดุพิเศษที่ดูดซับคลื่นเรดาร์ พร้อมโครงสร้างที่ลดการสะท้อนคลื่น ทำให้ยากต่อการตรวจจับระบบลดความร้อนจากเครื่องยนต์ช่วยลดลายเซ็นอินฟราเรด ทำให้ศัตรูไม่สามารถจับตำแหน่งได้ง่ายร่วมกับระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และการปล่อยเป้าลวง อาร์ ที เอ เอฟ ห้า ถูกออกแบบมาให้แทรกซึมในพื้นที่ศัตรูโดยไม่ถูกตรวจพบ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ของเครื่องบินลำนี้ประกอบด้วยเรดาร์ระยะไกล ระบบรบกวนสัญญาณและการเชื่อมต่อข้อมูลสนามรบแบบเรียลไทม์ ซึ่งช่วยให้เครื่องสามารถทำงานร่วมกับดาวเทียม โดรนหรือเครื่องบินลำอื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพนักบินจะได้รับข้อมูลแบบเต็มรูปแบบก่อนศัตรูจะรู้ตัวด้วยซ้ำ ในด้านการซ่อมบำรุง อาร์ทีเอเอฟ ห้า ได้รับการออกแบบมาเพื่อความรวดเร็วและง่ายต่อการบำรุงรักษา โครงสร้างแบบโมดูลาร์ช่วยให้สามารถเปลี่ยนชิ้นส่วนหลักได้ง่าย ระบบวิเคราะห์ภายในเครื่องคอยตรวจสอบสภาพต่างๆ ตลอดเวลาลดเวลาการตรวจสอบภาคพื้น และเพิ่มความพร้อมในการบินซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากในปฏิบัติการระยะยาว อาร์ทีเอเอฟ-ห้า ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินขับไล่ แต่มันคือแพลตฟอร์มแห่งอนาคตที่พร้อมรับมือกับทุกภัยคุกคาม ด้วยอากาศพลศาสตร์ที่ล้ำหน้าความล่องหนอัจฉริยะห้องนักบินอัจฉริยะและอาวุธที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ มันได้สร้างมาตรฐานใหม่แห่งสมรรถนะและนวัตกรรมที่พร้อมสำหรับอนาคต และสามารถอัปเกรดได้ตามเทคโนโลยีที่กำลังพัฒนา Unique Auto ขอนำเสนอเรื่องราวของเครื่องจักรอันน่าทึ่งเหล่านี้ พร้อมคุณสมบัติความสามารถและวิสัยทัศน์ที่ขับเคลื่อนเบื้องหลัง เราหวังว่าคุณจะชื่นชอบการรีวิวเชิงลึกของ อาร์ทีเอเอฟ ห้า ปี สองพันยี่สิบหก ครั้งนี้ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แสดงความคิดเห็น และที่สำคัญที่สุดกดติดตาม Unique Auto เพื่อรับชมเนื้อหาสุดพิเศษเกี่ยวกับเครื่องยนต์ที่ทรงพลังทั้งบนพื้นดินและในท้องฟ้า